แล้วเขาอยู่กับเราตั้งนานแล้วจะไล่เขาไปแล้วเขาไปกินอะไรเขาจะไปอยู่ยังไงเขาจะทำอะไรพวกนี้จะเป็นเซนซิทีฟเยอะบางครั้งคนถ้ามีเส้น258เนี่ยโอ้ขี้สงสารคนเอ็นดูคนเอ็นดูเขาเอ็นเราก็จะห้อยตรงเตงตรงเตงจะขาด
ใช่
จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่มีแปด
ใช่ไหม เอ้า ถ้ามีสมมติว่าเดี๋ยวนะ มี2มี5ไม่มี8พวกนี้ก็แล้วแต่อารมณ์อีกเหมือนกัน
มีสองมีห้า
ไม่มีใจ
ไม่มีแปด
2 5มี8คือว่าแล้วแต่อารมณ์วันไหนมีอารมณ์ก็โอ้โหอันนี้หน่อยวันไหนไม่มีอารมณ์ก็ช่างมันเถอะไม่ดูดินฟ้าอากาศดูอารมณ์นะแต่ถ้าแม่ชีบอกว่ามี5ไม่มี8ก็อันนี้ไม่รู้จักวางแผนบางทียกตัวอย่างความรักเนี่ยมันต้องออกแบบมันต้องอะไรนะเซอร์ชี่ครับว่ามันต้องอะไรวางแผน เราจะเจอ หนุ่มหล่อๆข้างหน้าเราแกล้งเดินแซงหน้าไปปั๊บกระเป๋าร่วงตุ๊บแล้วก็เดินไปเขาก็มาเก็บคุณกระเป๋านะอ๋อขอบคุณมากนะอ๋อขอบคุณมากแล้วก็เลี้ยงให้10 บาท ขอเบอร์โทรหน่อยสิจะมีอะไรเดี๋ยวจะบอกทำงานอะไรโอ้ตอนนี้ไม่มีงานตกงานเนี่ยคนนี้มีบริษัทเนี่ยนี่ให้มาทำงานคนขับรถ อะไรว่าไปอะไรไหมคือว่าอะไรต้องมีการอะไรนะคือว่าออกแบบหรือว่าวางแผนสังเกตไหมบางคนนะจะไปจีบผู้หญิงสวยๆนั่นสั่งคนไปอะไรนะไปตบไปตีไปอะไรไปจิ้งกระเป๋าพระเอกก็ขี่ม้ามาแล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บเฮ้ยรังแกผู้หญิงยังไงเตะตุ๊บตับตุ๊บตับอ๋อไอ้พวกนั้นก็วิ่งหนีไปโอ้โหเอากระเป๋าให้ผู้หญิงบ๊อบโอ้โหผู้หญิงนี่ว่าผู้ชายคนนี้ดีดีมากเลยทำไมมาช่วยหนูที่ไหนได้มันน่ะเป็นคนสั่งคนมาเตะมึงอะมันมีนะใช่ไหมมันมีนี่แหละบางทีมันเป็นแผนนะบางทีคนเนี่ยไม่รู้แผนความรักก่อนหน้าหรือว่าหลังหน้าเลยบางทีมันมีการ วางแผนไว้แล้วเราลองนี้นะละครชีวิต โอเค
มี2กับ8ไม่มี5เหรอคะอาจารย์
2กับ8มี5เมื่อกี้พูดไปแล้วไง
ยังค่ะ
ฮะ
ยังค่ะ
ยังพูดไปแล้วมี 2กับ 8ไม่มี 5 คือว่าไม่มีใจ
แล้วเมื่อกี้มี5 อันเดียวไม่ใช่เหรอ
อันนั้นอาจารย์บอกว่า
มันก็ไม่มีใจคือว่าไม่มีหัวใจคนไม่มีใจสมมติว่าเราเห็นละโอ้คนไข้เรามาละวันนี้ขับรถฟอร์จูเนอร์มาโอ้อันนี้มันต้องทิปเยอะๆแล้วนวดให้เต็มที่เลย2 ชั่วโมงเต็มๆแถมไปอีก2 ชั่วโมงครึ่ง โอ้ยอันนี้มันปั่น3 ล้อมานั่งตุ๊กๆมาโอ้ยอันนี้มันไม่มีตังค์นวดมันชั่วโมงเดียวไล่มันกลับบ้านเลยคือว่ามันจะดูคนอยู่ ดูใจเหมือนกันถ้ามันมี <coughs> 25เนี่ยโอ้มันจะดูคนดูอะไรดูฐานะดูอะไรถ้าเราเป็นหมอเราก็จะอันนี้หน่อยนะ
อ๋อแต่ถ้าไม่มีแปดแต่มีสองห้านี่
นะ ถ้าไม่มีเลยเดี๋ยวเราจะพูดไม่มีสักมี2 5 8ไม่มีเลยใช่ไหมพวกนี้สัตว์เลือดเย็นคนเลือดเย็นเป็นพวกว่า
ตายได้
เหมือนว่าไม่แคร์ใครสักคนอ่ะเขาจะคิดอะไรเพราะว่าเลิกกันเลิกก็เลิกไปเลยโอ้โหไม่เคยโทรขอโทษไม่โทรถามไทยเลยว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนไม่เลยคนที่มีไม่มี2ไม่มี5ไม่มี8นี่พวกนี้จะเลือดเย็นมาก ถ้าเขาเรียกว่า ถ้าเลือดเย็นนี่เป็นคนไงคนเหี้ยมคนโหดเพราะว่าลายมือจะเป็นไงลายมือตัดขาดเลย เส้นชีวิตตัดเลยพวกนี้จะไม่แคร์ใครเลย อยู่กันมานานอยู่กันมาอะไรปุ๊บเนี่ย
5กับ8แล้วไม่มี2เหรอคะ
5 กับ 8ไม่มี2พวกนี้ก็ ไม่รู้จักแยกแยะดีชั่วไม่รู้จักแยกแยะคนหรือว่าอะไร5 กับ 8นะ2ตัวเดียวอ่ะ ไม่วางแผนไม่มีใจ ได้โอเคเดี๋ยวต่อไปมีหลายเส้นเดี๋ยวจะไม่จบละ10 โมงแล้วนะต่อไปเรามาดู369ใครมีบ้าง369อันนี้มี3มี9ไม่มี6 369นี่เป็นเส้นปัญญา พวกที่มี369เนี่ยจะหาเจอเนี่ย มี159 369นี่นะหรือว่า123เส้น159 369พวกนี้จะเป็นพระเป็นเจ้าหรือว่าเป็นแม่ชีเป็นอะไรเนี่ยพวกนักบวชนักคนที่มีปัญญาเนี่ยจะมี369เยอะเพราะว่าพวกนี้มีปัญญาแต่ถ้าด้านลบเนี่ยจะเป็นนะพวกนี้จะชอบคิดฟุ้งซ่าน คิดฟุ้งซ่านคิดอะไรทักอย่างคิดไปมั่วๆไม่ลงมือทำสักที มันจะบวกกับลบเราต้องว่าเราอยู่ระหว่างบวกหรือว่าลบนะคิดฟุ้งซ่าน อย่างกับของคุณอะไรนะคุณเอกมี3มี9ไม่มี6ใครมีบ้าง พวกนี้ต้องอะไรนะต้องเสียสละก่อน ต้องเสียสละก่อนพอเสียสละปุ๊บปัญญาเกิดเลย โดนหลอกไปปุ๊บฉลาดขึ้นเลยสังเกตไหมใครที่โดนหลอกบ่อยๆๆๆปุ๊บเนี่ยรู้สึกเราฉลาดขึ้นเป็นไหม ประสบการณ์นี่แม่ชีบอกต้องมีประสบการณ์ เหมือนกันเรารู้หรือยังว่าความหมายที่ทำไมจะมาต้องมาเก็บอะไรนะ3,600 3,600มาจากไหน มาจากเนี่ยเลข369นี่แหละ คนถ้าไม่ได้เสียสละก่อนนะปัญญามันไม่เกิด นะฮะ ได้สิเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวใจเย็นเนี่ย มันไม่ได้เสียสละมันเกิดเหมือนกับความรู้เนี่ยเหมือนกันแต่มาชอบ เฒ่าแก่ที่สิงคโปร์คนหนึ่งเขาว่าเราเอาเงินทองเนี่ยไปซื้อหนังสือไปแลกหาความรู้ไปเรียนความรู้แล้วความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมากลับมาหาเงินต่อ แต่มาเลยบอกว่าเนี่ยศาสตร์ทุกศาสตร์ที่จะมาเรียนประมาณ16ศาสตร์ที่ไต้หวันนะ15ศาสตร์เนี่ยแทบไม่ได้เสียสตังค์สักบาทเลย แต่ศาสตร์พวกนั้นตอนเนี้ยเข้าหีบเข้าตู้เข้าอะไรหมดเลยไม่ได้เอามาใช้แต่ศาสตร์ที่เสียสตังค์เยอะที่สุดคือศาสตร์ตัวเลขนี่แหละเสียสตังค์เยอะที่สุดถ้าเริ่มเรียนตั้งแต่ปีคศ2000จนถึง2009เนี่ยคอร์สตั้งแต่ 4,000 6,000 8,000 12,000เนี่ยรวมๆแล้วอาตมาหมดไปเป็นแสนเลย โอ้โหหมดไปเป็นแสนนี่เราว่าเยอะไม่เยอะ เยอะนะแต่ว่าอาตมาเสียค่าใช้จ่ายเรียนรหัสชีวิตหมดไปเป็นแสนแต่อาตมาหาได้มาเป็นหลักล้านหรือว่าหลัก10 ล้าน แล้วว่าศาสตร์นี้มันคุ้มไม่คุ้ม มันเกินคุ้มอ่ะเราลงทุน100,000เราได้มาล้านหนึ่ง10 ล้านเนี่ยมันเกินคุ้มละแล้วก็ศาสตร์เลยอาตมาเลยว่าเอ๊ะอาตมาว่า ทำไมอาตมามาโฟกัสตรงรหัสชีวิตเยอะเพราะว่าอาตมาเสียตังค์ไปเยอะเสียตังค์ไปเยอะแล้วมาสอนปุ๊บอาตมาก็หาตังค์ได้กับศาสตร์รหัสชีวิตได้เยอะ ระหว่างนวดจากกระดูกเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าบางทีไปรักษาตรงโน้นตรงนี้มันก็มีกรอบมีเขตมีจำกัดเพราะว่าอะไรต้องมีใบประกอบต้องมีหมอต้องมีอะไรทั่วโลกไปใบหมอไทยเราจบใบหมอไทยจบใบไต้หวันมันก็เอาไปใช้ไม่ได้ใช้เฉพาะไต้หวันใช้เฉพาะเมืองไทยแต่เราไปประเทศที่3ปุ๊บมันใช้ไม่ได้ละใบหมอใบหมอเลยเราเป็นหมออยู่แต่ว่าเราอยู่เมืองไทยเราเป็นหมอแต่เราไปอยู่รักษาที่ต่างประเทศอื่นเราต้องไปสอบเอาใบที่โน่นอีกมันเลยลำบากแต่ตัวเลขเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเราใครมีปัญหาชีวิตเนี่ยโอ้โหแค่มีคนจัดคิวให้นะวันหนึ่งเราจะเอา20-30 คนคนละ10 ดอล50 ดอล30 ดอล100 ดอลแล้วแต่เราจะเรียกค่าไทย
ใช้ตัวนี้ได้ใช่ไหมอาจารย์เอาแค่เส้นชีวิตอย่างเดียวก็โอเคนะครับอาจารย์ไอเนี่ย4
ฮะ ใช่
5 6 7 8อะไรเนี่ย
เนี่ยมันต้องท่องจำได้ง่ายนิดเดียวนะ
เอาแค่ช่องเดียวนี้ก็พอใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้องไปเอาดูตัวอื่น
ใช่ใช่ ได้ ดูเส้นก็พออันนี้เป็นคล้ายๆว่าเส้น12เส้นเหมือนกับพรสวรรค์ที่เราติดตัวมาถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะเราต้องใช้คำโอนเนี่ยเหมือนว่าหนึ่งไม่มีเราโอนมาเลข3เราก็มีเส้นละวาระศิลปะการพูดการคุยละเหมือนกัน ใครมี3เมื่อกี้มีไม่ชี้ว่าใครถามนะ
ครับ3 6 9
มี 6มี9 3มันไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ
ใช่ฮะ
พวกนี้3ไม่มีจะยังไงจะให้มันฉลาด ให้อะไรนะพูดบ่อยๆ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 เราพูดเราสอนคนแบ่งปันมีอะไรก็ต้องแบ่งปันต้องพูดให้คนอื่นพอพูดให้คนอื่น10 คน20 คน100 คน 1,000 คนปุ๊บเราพูดบ่อยๆเนี่ยบางครั้งเห็นไหมการที่พระท่านเทศน์พระท่านสอนพระท่านพูดบางทีท่านไม่ได้สอนเราไม่ได้พูดเรานะท่านสอนตัวเองพูดให้ตัวเองฟังเพราะว่าอะไรหูเรากับปากเราห่างกันกี่คืบ คืบเดียวเราพูดไปวันทุกวันมันก็จะ แล้วก็ ฟังซ้ำๆก็อ๋อเข้าใจเองเหมือนกับรหัสชีวิตอาตมาเนี่ย
แล้วตัวเลข
อาตมามี3เยอะแต่เป็นเลขอนาคตนะบางทีอดีตอาตมาก็พูดอาตมาวันไหนวันอาตมาไม่ได้พูดรู้สึกว่า มันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงพออาตมาก็ต้องมานั่งเนี่ยอะไรนะ ไลฟ์สดพูดอะไร ครึ่งชั่วโมงอ๋อวันนี้อาตมาเริ่มสดชื่นละวันไหนไม่ได้เห็นอาตมาพูดปุ๊บวันนั้นอาตมามีปัญหาเนี่ยสงสัยอกหักอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำอะไรหรือเปล่าอะไร
อาจารย์ครับ ตัวเลขนี่เปลี่ยนทุกปีไหมครับหรือต้อง หรือยืนหยัดตัวเดิมครับ
อ๋อเปลี่ยนได้เปลี่ยนเราดูปีดูวันดูเดือนดูอะไรเดี๋ยวเราจะต่อยอดอยู่ใจเย็นๆนะเปลี่ยนได้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราไม่โอนไม่อะไรเนี่ยปุ๊บถึงเวลาแล้วเราก็ต้องจำเป็นต้องเลขมันก็เนี่ยช่วงวัยสีแดงเลขตัวสีแดงๆเนี่ยมันก็จะออกมาให้เราฝึกฝนอยู่
เปลี่ยนทุกปี
เนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นคือว่าเอ้าทำไมเราต้องมาเจอเลขตัวนี้เราอายุหนึ่งช่วงคนหนึ่งช่วงคนแต่ละช่วงเนี่ยเอ๊ะทำไมเรามันต้องมาเจอตัวนี้เพราะว่าเลขตัวไหนที่เราฝึกฝนจบไปแล้วมันก็จะไม่โผล่ออกมาเลขไหนที่เราเรียนรู้จบแล้วมันไม่โผล่มาเลขไหนที่ยังไม่เคยยังไม่ได้ฝึกฝนมันยังตกหล่นอยู่แล้วก็มันจะโผล่มาให้เราต้องเรียนรู้ทุกตัวนะ เนี่ย369เนี่ยต้องพูดถึงจะดังอาตมาเมื่อก่อนอาตมาไม่พูดนะพออาตมาไม่พูดไม่ถ่ายทอดไม่แบ่งปันมองหน้าตาอาตมาถามแม่ชีฟงอาตมาหน้าซื่อๆโง่ๆไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หลังจากมาเนี่ยเริ่มมาอายุ36มาพบเนี่ยอาตมามีความรู้อะไรมาแบ่งปันอาตมาตั้งจิตอธิษฐานนะอาตมาไปที่ไหนเนี่ยไปสอนก็ดีไปถ่ายทอดก็ดีไปเที่ยวก็ดีอาตมาขออาตมาได้เรียนวิชาหนึ่ง อาตมาเรียนวิชาเนี่ยอาตมาไม่กลัวหมดนะอาตมาเอามาให้พวกเรากี่คน40กว่าคนนี่ เสร็จแล้วอาตมาได้เรียนวิชาอีกคนหนึ่งละได้เรียนวิชาอย่างหนึ่ง กลับมาต้องมีทุกอย่างอ่ะเพราะว่าทุกครั้งอ่ะจะมีเวลาอาตมาทำไมไปต่างประเทศกลับมาเอ้าอาจารย์มีของใหม่แล้วเพราะว่าเราไปเจอคนเพราะว่าความรู้เนี่ย มันอยู่ในอวกาศอยู่ในโลกเนี่ยมันเราจะอยากจะเรียนอะไรแค่นั้นอ่ะบางทีไปเนี่ยไปที่เยอรมันไปพักบ้านบอสของอะไรนะคาฟูไปเนี่ยไปกับอาจารย์เสียทองเนี่ย โอ้ไปเห็นอะไรเนี่ยขันเขาตั้งไว้ตรงนั้นอาตมาก็ไม่รู้อาตมาเขาจับดูหน่อยดิโอ้โหสวยมันมาเคาะหน่อย เขาเห็นหมดอาตมาวนๆอยู่แถวขันเนี่ย อาจารย์ เราคุกเข่าเลยยกถวายอาจารย์เลยโอ้โหอาตมาเลยหอบขันนะไปเกือบทั่วยุโรปเลยเนี่ยติดใจเลยนะ แล้วตอนหลังเนี่ยโอ้ขันนี่ที่จริงมาถึงไต้หวันปุ๊บมาเจอลูกศิษย์โอ้เขาไอระฆังมันมีระฆังหรือว่า singing bowl เนี่ยเป็นการบำบัดเหมือนกันบางทีเอาเปิดจักระบ้างแต่อาตมาไม่ค่อยได้สอนนะตอนหลังเนี่ยเห็นครูเก๋มาเรียนมาบางทีบางคนก็มาครอบหอเลยเปิดจักระเลยเปิดได้เปิดข้อเลยเนี่ย
ดีครับอาจารย์
มันเป็นคลื่นนะเป็นคลื่นเสียงคลื่นเสียงบำบัดบางทีก็บาง เปิดจักระเปิดอะไรโอ้มันมีเยอะนะที่ยังไม่ได้ฮะ
เข้าเข้าออกเข้าเข้าออก เข้าเข้าออกครับอาจารย์ ตีแล้วเข้าเข้าออกครับ
ตีแล้วเข้าออกใช่ไหม
ครับแล้ว
มันเป็น
สมองมันจะเปิดครับ
ใช่สมองจะเปิดนะถ้าเอาเขกไปเลยดีไหม
เจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ
นั่นเจ็บเลยนะ ก็เหมือนกันเนี่ยไอเสียงคลื่นเนี่ยมันเป็นพลังนะบางคนฟัง มันจะมีโดเรมีเหมือนกับดนตรีเหมือน สมองเรามีอะไรนะ แอลฟาเบต้าโตโยต้ามาสด้าอะไรอะไร มีอะไรสิอะไรครับว่าคลื่นอะไรนะ
ขึ้นพลังครับ
คลื่น ถ้าพระอรหันต์เนี่ยคลื่นท่านจะไง แบบว่า
นิ่ง
นิ่งมากเลยแบบว่าเหมือนกับคนไม่มีลมหายใจหรือว่ามีอะไรปุ๊บมันจะไม่มีปึ้งบังปึ้งบังปึ้งบัง คนบางคนเนี่ยคลื่นที่มันฟุ้งซ่านมัน แต่พระอรหันต์หรือว่าอะไรเนี่ยพระที่ปฏิบัติแล้วคนที่มีปัญญาขึ้นเขาจะนิ่งมากเจออะไรก็ไม่ดีใจเจออะไรก็ไม่เสียใจเขาจะอยู่แบบว่าเหมือนกับช่วงนอนหลับลึกอะไรเนี่ย
อันนี้ให้ผู้ป่วยติดเตียงดีนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ได้
ดีมากเลย
ดีเลยไปเคาะได้บางทีนอนแต่อาตมาเวลามันไม่พอนะอาจารย์จากสอนเนี่ย
ลองไกด์ค่อยๆเข้าไป
สอนได้แต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้เรียนนะบางทีไปนอนที่ไต้หวันปุ๊บเขาก็เอา ระฆังมาวางรอบเลยตีก้องก้องก้องแก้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 งโอ้โหแบบว่า
เลือดวิ่งเลย
ตื่นมาเอ้ย เบาไปหมดเลยเหมือนกันคลายผ่อนคลายเหมือนกันนะเขาเรียกว่าคลื่นบำบัดคลื่นสิงคโปร์สิงคเบลสิงคเบลสิงคโปร์ Singing bowl ใช่ใช่ สิงคเบลสิงคเบลนั่นนี่เสียงเนียวอ่ะนะมันคลื่นสมาธิ โอเคเดี๋ยวไม่จบวันนี้ละเดี๋ยวจบแล้วนี่เราจะเนี่ย369พอละต่อไปมาดู159โอ้อย่างน้อยๆคนไทยเกิด159 195บ้าง ต้องมี159แล้ว พวกนี้จะบ้างานขยันทำงาน งานอะไรแบบว่าไม่เสร็จไม่เลิกไม่ทำไม่เอาแบบจนถึงเช้าเลย พวกนี้เป็นคนบ้างานเป็นไหมเป็นไหม เป็นคนจริงจังในการงานจริงๆเลยงานไหนที่เราชอบเรารักเราจะทำแบบว่านี่เลยทำแบบให้ดีที่สุดทำแบบนี้ถ้าเราเป็นนายจ้างนะเราเป็นผู้จัดการผู้อะไรนะเราจะหาพนักงานเนี่ยไปหามี159ก่อน ถ้า159รับรองโอ้โหเขาขยันทำได้ทุกอย่างเลย ขยันงานบอกอะไรทำแบบว่าตั้งแต่เช้าทำโอทีก็ทำแต่ถ้าไม่มี159เนี่ยอย่างกับของความคิดเนี่ยของคุณเอกเห็นไหมมี1มี9 5ไม่มี พวกนี้ก็แล้วแต่ลมโอ้ยวันนี้แดดร้อนไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวสายๆเนี่ยค่อยไปทำงานโอ้ยวันนี้ฝนตกแฉะไปเดี๋ยวค่อยทำงานเพราะว่ามีแต่ดูอารมณ์ดูดินฟ้าอากาศเหมือนกัน เอางานสมมติว่า1 1มี9มี1มี9มี5ไม่มี ไม่พอนะแล้วแต่อารมณ์หนึ่งอันหนึ่งแล้วแต่อะไรหนึ่งอันหนึ่งแล้วแต่ที่เรารักเราชอบเหมือนกันงานที่ไม่ชอบนะเราให้เงินเขาแพงก็ได้ให้อะไรให้เขาไม่เอาเพราะว่าเขาไม่ชอบจะทำ แต่ถ้าเขาชอบปุ๊บโอ้โหไม่ต้องไปบังคับเขาจะทำเอง เป็นไหมเป็นไหม159คือว่าตามอารมณ์ตามอารมณ์ตามใจตัวเอง159เนี่ย
แล้วถ้ามีแค่ 15ครับ
เป็นเส้น มี1กับ5ไม่มี9พวกนี้ไม่ค่อย active พวกนี้ไม่ค่อยพัฒนาบางทีไม่ค่อยขยันอะไรเนี่ยไม่ค่อยอัตโนมัติอ่ะไม่ค่อยต้องมีแต่15เนี่ย9เนี่ยไม่ค่อยไปทำบุญสุนทานไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาหรือว่าอะไรบางที9เนี่ยมันต้อง active ไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานหรือว่าอะไรนะขยัน ด้านธรรมะต้องพัฒนาตัวเองจิตวิญญาณตัวเองด้วยอะไรนะ โอเค357นี่มีแล้ว357ใครมี357บ้างยกมือ 357มี357อันนี้มีแต่7 3ไม่มี5ไม่มีอันนี้ 357บางคนมี3ตัวเดียวใช่ไหม
มีสามตัวเดียว ครับ
บางคนมี3มี7ไม่มี5ที่บอกว่าคนไม่มี5นี่
ไม่มีใจ
เส้นหายไปหมดเลยไม่แทบเรียกเส้นไม่ได้ใช่ไหม โอเค357เป็นเส้นมนุษยสัมพันธ์เส้นมีไปที่ไหนคนรักคนชอบเส้นคนเอาอกเอาใจนะครับคุณเอกเนี่ยไปที่ไหนปุ๊บเนี่ยเข้ากับอะไรนะกลุ่มเข้ากับชมรมเข้ากับคนได้ง่าย เข้าคนได้ง่ายไปที่ไหนคนก็รักโอ้มีแต่ช่วยเหลือคนอื่นมีแต่บริจาคมีแต่อะไรคือว่าถ้าเป็นเราเปิดโรงแรมเนี่ยเราเอาคนที่มี357เนี่ย เปิดประตูปิดประตูอยู่หน้าเลยนะเคาน์เตอร์หรือว่าเป็นคนออเปอเรเตอร์รับโทรศัพท์ ฮัลโหลอาริกาโต โอ้โหเสียงหวานเลยแล้วก็เปิดประตูก็คนนี้จีว่าโคบอกว่าโค้งนะโค้งนี่โอ้โหคือว่าเป็นคนที่อะไรนะคนเห็นใครก็รักก็ชอบคือว่าหน้าทองว่ามีอะไรนะเสน่ห์ มีเสน่ห์เส้นนี้ไม่มีมนุษยสัมพันธ์มีเสน่ห์ดีมีเสน่ห์ไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหรับรองคนพวกเนี้ยเอาไปเป็นแผนกเลยนะต้อนรับแผนกเจรจาแผนกประชาสัมพันธ์แผนกอะไรเนี่ยดีมากเลย ส่วนอันนี้เอาไว้ทำงานนะนี่แผนกประชาสัมพันธ์ได้นะใครที่ เอาไป ถ้าไม่มีเลข7มีแต่3กับ5พวกนี้ต้องแสวงหาความรู้เยอะๆต้องเรียนรู้เยอะๆต้องอ่านใจคนเยอะๆหรือว่าอะไรเยอะๆดูว่าเป็นยังไงสมมติมี3มี7อันนี้ก็เหมือนกันก็ดูคน จะคุยกับคนจะคบกับคนต้องพอคนกันโอ้ดูว่า คุณอะไรนะ คุณเจรัมโหนี่รวยน่าดูเลยเนี่ยเป็น มีตังค์เยอะมากโอ้โหรีบชวนคุยชักสามแล้วจะไปนอร์เวย์นี่ไปยังไงเนี่ยมีร้านนวดไม่อะไรไปแต่ถ้าเจอคุณจอยโอ้คุณจอยเนี่ยอะไรก็ไม่มีสักอย่างไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยละคือว่า3มี7มี3มี5เนี่ยจะคบคนจะคุยคนเนี่ยเลือกคน เลือกคนดูคนแต่ถ้า อะไรนะมีทั้ง3 5 7ไม่เลือกคนไม่ดูคนก็คบได้ ต่อไปเรามาดู48อันนั้นมี4นี่มี8นี่มี48ใครมีบ้าง48ยกมือ48เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว48นี่อะไรนะ มีที่ดินที่นาที่ไร่8นี่มีอะไรเงินทองสมบัติ มีอสังหาริมทรัพย์อย่างกับคุณเอกเนี่ยมีทั้ง4ถึง8เนี่ยแสดงว่ามีไม่มรดกตกทอดมาปู่ย่าตายายพ่อแม่อะไรมีเหลือไว้ให้เราไหม มีใช่ไหมที่ดินกี่ร้อยไร่อ่ะอ๋อไม่ถึงอ่ะ นะ กี่50ไร่หรือว่ากี่ไร่ ไม่ถึงไร่อ่ะโอ้ทำไมน้อยจังเลยนะโอ้สงสัยไม่ถึงนะเนี่ยนะ มีด้านเดียวใช่ไหมถ้ามีทั้งสองด้านเนี่ยใครที่มี4 ที่8อย่างกับของคุณ แมนแมนน่ะคุณแมนแมนนี่8 4ตัวเลยอ่ะ8 4ตัวมี4ไหม ไม่มี4ไหม ไม่มี4แต่มี8 8 8เยอะนี่แสดงว่า ปู่ย่าตายายทวดเนี่ยมีสมบัติอะไรเหลือไว้เยอะไหม หาเงินหาทองมีอะไรเยอะไหม ไม่ค่อยมีอีกเหมือนกันนะโอ้สงสัย8ก็ไม่มี4ก็ไม่มีที่ดินก็ไม่มี ที่จริง8เนี่ยเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะไม่แน่ พ่อเราแม่เราใช้หมดแล้วมาถึงตกเราไม่เหลือแล้ว เพราะว่าอดีตเนี่ยใครที่มี8เยอะๆเนี่ยแสดงว่าโอ้โหเงินเงินทองทองนี่เก็บไว้ สะสมไว้เยอะแต่ บางคนสังเกตไหมทำเงินคนที่อย่างกับชะมุงชะม้อยเลยอย่างกับอะไรนะเดวิดอะไรนะเจ้าของ Apple หรือว่าเจ้าของอะไรที่ว่าตายไปเนี่ยที่มะเร็งตายอ่ะนะสตีฟจ็อบใช่ไหมเนี่ยมันเงินมันเยอะมากแต่ไม่ทันใช้เป็นมะเร็งตายไปซะก่อนเนี่ยคนที่888พวกนี้แสดงว่าอดีตชาติเนี่ยเงินเอาฝากไว้ธนาคารเนี่ยใช้ไม่หมดแต่กลับมานี่ยังหาไม่เจอเลยว่าเอาฝากไว้ตรงไหนบัญชีไหนหาไม่เจอจำรหัสไม่ได้ <laughs> บางทีนะคนพวกนี้ต้องแล้วแต่ว่าบางทีเนี่ยโอกาสที่เขา มีโอกาสปุ๊บเขารีบคว้ารีบเนี่ยก็จะได้นะ48นี่เป็นเส้นใจไม่สงบหรือว่าเส้นคนที่ทำงานเป็นตัวอย่างเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเอาจริงเอาจังทำอะไรวางแผนดีเหมือนกับถ้ามี448เนี่ยไม่คนเนี่ยโอ้โหจะทำอะไรปุ๊บวางแผนปีนี้จะ10 ล้านแป๊บเดียวทำตามแผนปุ๊บได้ละ10 ล้านปีหน้าจะเพิ่มไปอีก100 ล้านวางแผนจะทำอะไรได้เลยหลายร้อยล้าน48นี่เส้นทำงานเป็นตัวอย่างคนที่เป็นคนรับผิดชอบดีอะไรดีจริงจัง <coughs> ต่อไป68อันนี้ไม่มี68มี8 6ไม่มีใครมี68บ้างเมื่อกี้ใครถามอันนี้ ถาม68ใช่ไหม เส้น68มี6มี8 68นี่เส้นกลมเส้นเก็บความลับความลับความลับมีความลับเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์พวกเนี้ย น่าชื่นอกตมแบบว่าหน้าตานี่ยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โหมีโอเคนะฉันโอเคแต่ข้างในเนี่ยมันเน่าเละตุ้มเป๊ะละนะมันป่วยละมันไม่สบายละพวกนี้จะ ข้างหน้าเนี่ยดูดีแต่ข้างในเนี่ยไม่อันนี้ มีแต่รอยยิ้มให้คนอื่นดูนะมีเอารอยยิ้มหรือว่ามีแต่ความสุขมีแต่อะไรให้คนอื่นเห็นแต่ความทุกข์เนี่ยไม่ให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้สามีให้ภรรยาเห็นเลยตัวเองนี่เก็บเก็บเก็บเอ๊ะทำไมเลยต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกูทำไมกูต้องมาเหนื่อยกับพวกมึง นั่นน่ะอาบน้ำในห้องน้ำน่ะร้องไห้ไปด้วยเช็ดน้ำตาไปด้วยเราจะเห็นน้ำตาคน68เนี่ยน้อยมากเลยไม่ค่อยเห็นนะก็จะเก็บน้ำตาให้เขาตัวเองเขาเห็นเกือบกลืน น้ำตาตัวเองไปเลยไม่ใช่เห็นบางทีทำไมต้องเหนื่อยทำไมลำบากนี่แหละ68ต่อไปเส้น24เส้น24ใครมีบ้าง เส้นเจ้าเล่ห์เส้นปลาไหล <coughs> เส้นอะไร <coughs> ใครอยู่ใกล้ๆ24ก็นั่งห่างๆเลยนะ ระวังเพราะอะไรพวกนี้ทางน้ำไปไม่ได้ก็ไปทางบกทางบกไปไม่ได้ก็ทางอากาศทางอากาศไม่ได้ก็ดำดินพวกนี้จะสามารถที่จะอะไรนะเหมือนปลาไหลอะมุดดินมุดอะไรได้เอาตัวรอดเป็นยอดดีรู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีโอ้โหพวกนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยจนมุมไม่ค่อยจนตอก
เขาเรียกเป็นคนทันคนค่ะอาจารย์
เป็นคนทันคนเป็นคนเอาตัวรอดได้ก่อนตำรวจมาแล้วสมมติว่าเล่นโดนกันนั้นมันหนีไปก่อนเลยได้ยินเสียงหวอมาหรือว่าอะไรบินไปก่อนมันไปไหนนะแต่คนเสือเสือทางโดนจับไปละเนี่ย ก็มีอะไรปุ๊บเนี่ย สึนามิมาอันนั้นก็ ปิ้วเดินไปขึ้นที่สูงไอ้คนใครจะตายช่างมันเถอะก็เอาตัวรอด
ด้านลบอะคะ
อาจารย์ถ้าอยู่ทางลบหรือทางบวกเป็นยังไงครับอาจารย์
อ๋ออยู่ทางลบกับทางบวกก็ความคิดอยู่ทางลบก็การกระทำทางการทำก็จะหนักกว่านะสมมติว่าถ้าอันนี้เรามีทั้งอันนี้ทั้งสองทางอันนี้พอมีปัญหามาปุ๊บเอาตัวเองรอดกันละคนอื่นช่างมันเถอะโควิดนะไม่สนใจละกูขอตัวรอดกันละใครจะเป็นใครจะตายห้ามเข้าบ้านมาก็แล้วกันญาติพี่น้องก็อย่ามาก็เอาตัวเองไว้ก่อนว่าไม่นี่แต่ถ้าการมีความคิดแต่บางทีเราน่าจะไม่เอาตัวรอดหรือว่าอะไรนะหรือว่าการกระทำหรือว่าเนี่ยก็สลับกันสลับกันความคิดก็เป็นคิดเอาตัวรอดแต่พอทำจริงๆเอ้ยสมมติเราไม่มีตัวนี้ไม่แน่เราไม่เห็นแก่ตัวเท่าไหร่เราไม่เอาตัวรอดเราเอาคนอื่นก่อนอะไรประมาณนี้ นะต่อไปมี2กับมีเรามาดู2กับ6เส้นความยุติธรรม ใครมีบ้างมีเส้นความยุติธรรม2 6เนี่ยมีทั้ง2ทั้ง6นะ คือว่าเส้นความยุติธรรม แต่อย่างของคุณเอกนี่มี2ไม่มี6ใครมีอย่างนี้บ้างยกมือ มี2มี6อันเนี้ยคนเอาเปรียบบ่อยๆเลยเอ๊ะทำไมต้องใช้เนี่ยล้างจานก็มาใช้ตักน้ำก็มาใช้ถูบ้านก็มาใช้ทำอาหารก็มาใช้โอ้ทำไมเขามีแต่คนเอาเปรียบฉันทุกทีเลยไม่ไปใช้คนอื่นไม่ใช้น้องบ้างไม่ไปใช้พี่บ้างทำไมต้องมาใช้ฉันตลอดเป็นไหมเป็นไหมคุณเอกบางทีเป็นไหม ถูกคนเอาเปรียบบ่อยๆไหม ทำไมถึงคนเอาเปรียบหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเลข2เนี่ยขานชื่อก็ง่ายนะชื่อเอกเอกเลยคนอื่นมันชื่อยากนะชื่อเอกอะไรก็เอกเอกอะไรแล้วก็เอกเลยชื่อมันง่าย ฮะ มาก่อนเพื่อนทุกเรื่องเลยเนี่ยเลยก็อะไรแล้วก็เหมือนกับโดนเอาเปรียบตลอดเลยนะถูกใช้ถูกอะไรแล้วก็ปฏิเสธไม่เป็นไงเลข2เนี่ยไหมไม่ว่าปฏิเสธไม่เป็นก็ถูกเอาเปรียบบ่อยนะแต่ถ้ากลับกันอะไรนะมี6ไม่มี2ไอ้พวกนี้ก็จะเสียสละอย่างเดียว ให้อย่างเดียวพี่นี้มีแต่ให้ต้องมานั่งร้องเพลงนะพี่นี้มีแต่ให้มีแต่เสียสละให้คนอื่นตัวเองเนี่ยเหน็ดเหนื่อยลำบากให้คนอื่นกินไปก่อนตักไปเหลือน้ำซุปน้ำแกงก็พอละ ไม่เป็นไรตัวเองกินอะไรก็ได้ เนี่ยมันคือว่าถ้ามี6ไม่มี2เนี่ยจะเป็นสายแบบนั้นมหายานว่าสายโพธิสัตว์สายโพธิสัตว์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเสียสละให้คนไปเป็นสะพานให้คนเดินข้ามเข้าไปถึงฝั่งหรือว่าอะไรช่วยเป็นเรือส่งคนไปถึงฝั่งแล้วตัวเองเนี่ย ค่อยขึ้นทีหลัง แต่ถ้าเป็น2มี2ไม่มี6นี่เอาตัวเองให้รอดก่อนเพราะว่าสายหินยาน หรือว่าสายเถรวาทเราเนี่ย เหมือนกับว่าอะไรนะส่งอะไรนะ เอาตัวเองให้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์สำเร็จมรรคผลนิพพานก่อนแล้วก็กลับมาช่วยคน ในระหว่างมหายานกับหินยานหรือว่าเถรวาทเราเนี่ยต่างกันยังไง เถรวาทในสายโพธิสัตว์นี่คือว่ามีแต่คิดอยากจะให้คนอื่นช่วยคนอื่นเหมือนกันอาตมาเนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกลางเถรวาทก็เคยอยู่ประมาณ10 กว่าปีไปอยู่มหายานก็10 กว่าปี พอมาศึกษามหายานปุ๊บเอ๊ะรู้สึกวิญญาณมหายานมันลงเข้ามาสู่เยอะวิญญาณโพธิสัตว์มาเยอะปกติเนี่ยถ้าใจทำงานเมื่อก่อนตอนที่ฝึกปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยอาตมาก็อยากจะเอาตัวเองเนี่ยหลุดพ้น ได้อรหันต์ได้นิพพานไม่มาช่วยคนแล้วหรือว่าให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยมาช่วยแต่ตอนหลัง พอไปศึกษาใหม่ปุ๊บเนี่ย คนเราจะบรรลุธรรมได้เนี่ยบางทีไม่ใช่ได้ใช้ ไม่ใช่เกิดมาชาติเดียวนะชาตินี้ไม่สำเร็จชาติหน้าอีกชาติหน้ามันหลายชาติ สายโพธิสัตว์เนี่ยเขาเรียกว่าให้มาสร้างบารมีเห็นไหม เนี่ยแม่ภิกษุณีที่แม่ชีที่อยู่ร่มโพเนี่ยมันอยู่กัน 2-3 พันคนเนี่ยมาสร้างบารมีกวาดวัดสร้างนู่นสร้างนี่โอ้วัดทั้งวัดเนี่ยไม่ใช่ว่าแรงงานอื่นมาทำนะส่วนมากเป็นแม่ชงแม่ชีพระเท่านั้นนะทำใช่ไหมทั้งวัดที่สร้างมาแต่พ่อหลวงพ่อก็ดูแลอาหารการกินที่หลับที่นอนทุกอย่างเนี่ยเราสร้างเองขึ้นมานะนี่แหละบางทีวัดที่ใหญ่ๆไม่ว่าธรรมกายก็ดีวัดใหญ่เนี่ยบางทีโอ้โหเราก็นึกว่า หลวงพ่อมีเงินเยอะมีอะไรเยอะที่ไหนได้เราไปดูสถาปนิกก็ดีช่างก็ดีเป็นพระเป็นเณรทั้งนั้นเลยขับรถเอามาเองปรับที่ปรับทางเลยไม่มีแรงอะไรนะค่าแรงค่าอะไรเนี่ยมันเลยก็เห็นไหมเป็นโพธิสัตว์แล้วพอสร้างได้ศาลามาปุ๊บโอ้คนมาใช้มาห้องน้ำทำความสะอาดเลยมาช่วยกันอะไร นี่แหละคือว่าเป็นโพธิสัตว์เป็นสายโพธิสัตว์นะ โอเค เสร็จแล้วเส้นอะไรกัน6 2 6 6 8หมดแล้ว12เส้น อ่ะตอนนี้ 10:30 พอดีเดี๋ยว ใครปวดฉี่หิวน้ำง่วงนอนไปดื่มกาแฟได้ เดี๋ยวก็ ก่อนที่จะมาบอกเส้นสองนิสัยนะเดี๋ยวก็ให้โปรตุ้ยมาอธิบายโปรตุ้ยจะอธิบายง่ายๆนะเข้าใจง่ายๆแป๊บเดียวไม่เข้าใจรีบไปเข้าน้ำเลย เดี๋ยวโปรตุ้ยมาแบ่งปันสัก10 นาที